ล่าสุด IG ค่ายลาวของบอสลิสมาลงคลิปฉ่ำๆเป็นโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่าพาเพื่อนๆแฟนคลับที่ห้างฮุนไดทำ challenge Rockstar โดยมีการลงผ่าน IG Story ค่ะ เป็นท่อนที่พาแฟนคลับร้อง That's my life life baby I'm a rockstar
That's my life, life. That's my life, life.
คลิปแรกมีการเขียนข้อความเอาไว้ว่าการสนับสนุนของฝูงชนที่ดีที่สุด และก็อีกแคปชั่นหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณที่ทุกคนมาหาและสนับสนุนหนูนะคะ น่ารักมากมายค่ะ บอสลิสมา brief งานแล้วหนึ่งแฟนคลับบอกว่าโปรดมาไทยค่ะบอส พี่สัญญาจะร้องให้ดังกว่านี้อุ้ยปังมาก ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะบอสและลิสาของเราหนูเก่งมากๆเลย แล้วก็แฟนคลับที่ไป support น้องก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ซึ่งก็คงไม่ใช่แค่แฟนคลับนะในบรรดาทุกคนที่ไปก็คงจะมีพี่ๆนะคะ ที่เข้าไปซื้อของโน่นนี่นั่นค่ะจอนแล้วก็ทั้งแฟนคลับด้วยต่าง support น้องลิซ่าขอบคุณแทนน้องลิซ่าจริงๆ ได้เห็นแล้วมันก็ปลื้มปริ่มมากๆเลย และก็ได้เห็นน้องลิซ่านะคะ มีความสุขดีใจมากๆที่น้องมาทำ challenge ร่วมกับแฟนคลับ ยิ้มตาหยีแล้วก็ plan ทุกมุมจริง ๆนะคะ นี่ค่ะทีนี้แฟนคลับเขาก็มีการแชร์โมเมนต์เนาะคือหลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์คลิปนี่ค่ะ ก็อารมณ์ประมาณว่าโดนการ์ดบังมิดเลยนะคะ พี่เขาก็เลยมีการโพสต์หลักฐานว่าการ์ดมาคุมกำเนิดเพราะว่าคนข้างหลังวุ่นวายแหม่โดนคุมจริง ๆ ค่ะพี่น่ารักมากมายจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้ก็มีเบาะแสออกมาเพิ่มเติมนิดนึงเขาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าน้องลิซ่าไม่ได้กินข้าวไปนะคะ ตอนที่ไป Pop Up Store เพราะว่ากลัวพุงออกลิซ่า อันนี้มีแฟนคลับเข้ามาโพสต์นะ น่ารักมากมายยังไงก็ฝากไป engage ที่ IG ค่ายลาวของเต้าลิสกันด้วยนะคะ น่ารักจริงๆ บอสใส่ใจแฟนคลับแล้วก็มาเชียร์ไฮฟ์ตลอดเลย แล้วก็อย่าลืม stream เพลงของเต้าลิสกันเยอะๆนะ
That's my life, life. That's my life, life.